จ้าแม่
เราก็เฮ็ดเป็นเนาะเราก็เฮ็ดบ่เป็น
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าโอ้งวดที่แล้วนี่61แม่เพชรสูตรเนาะ
จ้า
สูตรแม่นคัก
เก่งมาก
ของเขาตกกลับหมดเลย
จ้า
อันตอนที่เฮาอันไปหากันอยู่วัดเนาะ
อยู่วัดจ้า
มันเป็น6 60 69 67 แม่ให้เพราะว่าเลขแม่มันได้เลขวิ่งหากับ6หามันติดดับ
จ้า อืม ค่ะ
แม่ได้ว่าเหลือ6ตัวเดียว
เมื่อนั้นหนูไปหาแม่เนาะแม่เขียนให้61
แม่นบ่
แม่น61ตรงๆเลยเดะ61 69สูตรแม่ที่ว่านั่งทายอยู่หน้าไอ้จุกนะ โอ้
แม่น
แม่นคือเลขเข้าคักวันนี้มาตามแม่เพชรคือเก่าเด้อพี่น้อง
เอ้า จ้ามันล่างเป็นล่างคือล่างบนคือบนเนาะ
อืม
บัดนี้งวดนี้นะของแม่น่ะติดดับหลายๆมันเลยเหลืออันของแม่ให้เลขวิ่งได้7กับ8
อืมวันเนี่ย
แม่นได้7 กับ8แต่ว่ามันติดดับ7ดับล่างนะติด7
จ้ะ ก็เหลือแต่แปด
เหลือแต่8บัดนี้ที่แม่มาเฮ็ดหมดซุอันคือแม่เฮ็ดรอบก่อนนะ
อืม จ้ะ
รอบก่อนของแม่มันสิเหลือ1 1เหลือ6เหลือ8เหลือ 0เนาะ
อืม
แต่ว่าแม่มัก0กับ1บางนึงหั่นนะ
จ้ะ
เลขล่างนะ แม่ก็มาตัดให้3ตัวละ
อืม
บัดนี้ รอบนี้นะมันเหลือ8กับ9เท่านั้นแม่ตัดดับแล้วนะ ดับนะมันมีหลายสูตรแต่ว่ามันเอาอยู่
จ้ะสูตรนี้เอาอยู่
แม่น รอบนี้นะ ได้เหลือ8ตัวเดียวแม่เลยอันตัดให้นะ89กับ 85 89กับ85บัดนี้59ก็เป็นไปได้อยู่แต่ว่ามันบ่มีในสูตรเต็มของแม่นะ59 แม่ก็เลยบ่เอาแม่เลยเอาแต่85กับ89 คัน
อื ม จ้ะ อื ม
มันเข้าเฮาก็คักเนาะรอบนี้หมายถึงว่าเฮาก็เจ๋งหลาย
จ้ะ
คันมันเข้าแต่ว่ามันก็มันบ่ได้หลุดจักเที่ยดอกแต่ว่ามันก็เว้าบ่ได้เนาะอีหยังก็ได้มันอาจสิหลุด
แม่น
มานี่
อาจสิมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้เดะเนาะแม่
แม่นบัดนี้เลขที่ติดของแม่ บ่หลุดจักเที่ยปีนี้นะ
จ้ะ
งวดนี้มันมี 7มี8มี0มี1 เลขล่างนี่ต้องติดซุมนี้เนี่ยต้องติด 4ตัวนี้
อืม 7 8 0 1 จ้ะ มีเจ็ด
มี 7มี 8มี1 มี
มีแปด มีหนึ่งมีศูนย์
0แต่ว่าบัดนี้อันหมายถึงล่างนั่นเนี่ย7กระดับ0กระดับ1กระดับ มันเลยเหลือแต่8
จ้ะ อืมแต่ว่าเห็นเด่นแปดเนาะ
จ้าเล่น8วิ่ง8หั่นละแต่ว่าบัดนี้หมายถึงว่าดับล่างแต่7นี่บนมีได้บัดเนี่ย
จ้ะ
อยู่บนมี บนนี่มันสิมีอัน
อันนี้สูตรตลอดชีพบ่แม่สูตรได้จักปีแล้วล่ะคะนี่
แม่ โอ้หลายปีแล้ว
อื
หลายปีแล้ว
ม คือแม่เพชรนี่จะมีหลายสูตรมาจับใส่กัน
แม่นหลายสูตรแม่เฮ็ดนะ ถ้าลังเที่ยเมื่อคืนนี่ก็มาเฮ็ดหากำลังหาสูตรบนว่ามันมาตัดกันอันใดมันสิตัดได้น้อยตัวที่สุดหั้นนะ
<laughs> จ้ะ
บัดนี้บนนะของแม่มันตัดบ่ทันได้หลายอยู่นะแม่ก็เลยอันนั้นแต่ว่าแม่ก็คร่าวๆไปคือคร่าวๆให้ตัวแม่มักซื่อๆของแม่น่ะอันเดียวนี้บนน่ะมันเหลือหลายตัว
อืม
ยังตัดบ่ทันได้หลาย
ยังตัดบ่เบิดแม่นบ่แม่
แม่นแต่ว่าที่จริงคันตามความรู้สึกของแม่น่ะแม่คิดว่าศูนย์สิมาแต่ว่าบัดนี้แม่เฮ็ดแล้วนะศูนย์น่ะมันดับทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืมก็เลยบ่มาซ้ำ
จักมันสิมาบ่มาหมายถึงว่าของแม่น่ะมันดับทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ
ศูนย์นี่ดับทุกหลักอันบนก็ได้
อืม จ้ะ
ล่างก็ดับบัดเนี่ย ตอนแรกแม่น่ะคิดว่าสิเอาศูนย์หามาเฮ็ดอันเลขดับแล้วมันบ่ติด มันติดดับ บาดนี้ของแม่น่ะมันมีอยู่อย่างนี้บนอันหลักสิบนะ บ่ได้กลับเลยเด้เนี่ย
จ้ะ
ตรงๆมี2มี4มี6มี7มี8อันนี้คืออันนี้คือแม่บ่ทันได้ตัดเนี่ย
บัดนี้ประกบคู่เราได้เด้อแม่ได้ตัวใด
หลักสิบเนี่ย ประกบคู่แล้วนี่แม่ประกบให้แม่น
บน บนอย่างเดียว จ้ะแม่ประ
แม่ประกบให้นะ หลักร้อยแม่มี1มี 5มี3แม่ประกบคู่ให้ 5
จ้ะ ประกบให้เลยแม่
5 6 4 5 6 4นี่คือบน
จ้ะ
แต่ว่าเจ็ดนี่ก็มาได้อยู่เพราะว่าหลักสิบมีแต่ว่าหลักหน่วยบ่มี
อื
ถ้ามานี่คือมาหลักสิบเจ็ดเนี่ย
ม 10สิมาหลักเจ็ด
เจ็ดนี่สิมาหลักสิบบนเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่าแม่นะแม่เอาแต่ตัวแม่มักนะแม่มักตัวเดียวเนี่ย5
จ้ะ
6 4
564สูตรบนน่ะ
แม่น แม่น แต่ว่า 6 6 6นี่มีทั้ง10ทั้งหน่วย
อืม
แต่ว่าหาบัดนี้หานี่มีตั้งแต่หน่วย10บ่มี
อืม
แม่ได้เฮ็ดเป็นอันสมมุติว่าอันแม่จกให้6 5กับ6อัน6 5กับ6 4
65 64
เพราะ แต่ว่า4นี่ หน่วยมีอยู่ แต่ว่าหานี่10บ่มี
ไปมา
จ้ะ
อันนี้ก็มีอันหลัก10นี่4ก็มี
มันสิมาบ่
อันเนี้ยว่าติ
อืม
ได้เพราะว่าอันหลักสิบมันมี7
อื
หลักหน่วยมันมี6อยู่
ม
ล่างข้าง
จ้ะ
ได้
บนข้างบน
แม่นบนหั่นล่ะ แต่ว่าล่างมันดับ
อืม
เพราะว่าสูตรนี้มันสิมาบนนำเนี่ยนะว่าบางหันมันก็มาบนนำแต่ว่ามันต้องติดในนี่
อืม
อัน เป็นไปได้เพราะว่าเจ็ดมันมีหลักสิบอยู่
บัดนี้บนให้วิ่งวิ่งตัวใดจ้ะแม่
บนน่ะแม่วิ่ง6
แม่วิ่งหกเนาะ
แม่น บนน่ะแม่วิ่ง6 แต่ว่าหลักร้อยปีนี้บ่ทันได้หลุดจักเที่ยเดะ
เห็นว่างวดมันหัน
งวดเบิ่งหนึ่งหั้น
แม่น
<laughs> อันหลักร้อยบ่ทันได้หลุดจักเที่ยเดะปีนี้ก็ได้
จ้าปีนี้แต่ว่าแม่น่ะมักหาแม่นบ่หลักร้อย
แม่นมันมีสามตัวแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเรามีอันหลักสิบแม่นๆน่ะเราเอามาใส่โลดบ่ได้กลับยากมันมีหนึ่ง
วิ่งหกกับห้า อ๋อ
มีหนึ่งมีห้ามีสาม
จ้า อ
นี่เอามาใส่นี่
ืม
นั่นล่ะ
รัก
เนี่ยหลักร้อย มีหนึ่งมีห้ามีสาม หลักร้อยเนี่ยเราเอาใส่โลด เรามักตัวใดเราก็เอาใส่โลด
นี่หาบ่
มีห้ามีสาม มันสิมาตัวใดคือความหมายเรามักซื่อๆแต่ว่าถ้าเราสิมันซัวเราก็ใส่หมดซุตัวแล้วมันแค่สามตัวนึงเนาะ
อืม มีถูกบ่นี่แม่
แม่น
บัดนี้อัน ล่างอย่างเดียวเด้แม่
ล่างอย่างเดียวนะแม่จับ89กับ85
แม่จับได้ตัวใด 89กับ85
แต่ว่าตอนแม่เฮ็ดบ่ทันได้อันนั้นเนาะ4น่ะแม่เฮ็ด48
จ้า
49บัดนี้48 44น่ะมันติดดับทุกหลักล่าง
บาดนี้รักหน่วย
อื
รักหน่วยตัวไหนใส่
ม
หลักหน่วยนี่แล้วอันหลักหน่วยน่ะมันมี1มี2มี4มี5มี6
อืมอันนี้คือหลักหน่วย
อันนี้คือหลักหน่วย
ผู้ใดมีหลักสิบก็จับใส่เอาเนาะ
แม่นคันหลักสิบแม่นๆก็จับใส่หาของแม่หลุดแต่ว่าของแม่หลักสิบหลักสิบมันก็มันหลายมีหลายตัวมันมีหาเหลือห้าตัวเหลืออันละห้าตัว
จ้า อืม
เท่านั้นแหละมันก็เหลือมันก็เป็นเลขหลายตัวเราตัดเอาแต่ว่าหลักร้อยนี่ หันว่าทันได้หลุดปีเนี้ย
อันนี้ถูกอยู่บ่แม่
แม่นนั่นละแม่จับแต่ว่า48น่ะแม่เอากันไว้แต่ว่าที่จริงแล้วนะ
ล่างบ่
แม่นที่จริงแล้ว4แม่น่ะมันดับ
แต่ว่าแม่น่ะมักว่าเถาะ
มักแม่มัก4มัก0ว่าเพิ่นว่าใจแม่นะแต่ว่าแม่เลย
<laughs> จ้า จ้า
คือว่าล่ะมันว่ามันดับมันก็
เอาตัวใดใส่อีกบ่แม่
ตัดได้ หมดแล้ว
อืมอันนี้คือคัดแล้ว
คัดแล้ว
โค้งสุดท้ายไปค่ะนี่ หรือว่า
คือแม่รักอันบนนะแม่สิตัดอีกอยู่
อ๋อแต่เหลือหน่อยๆกว่านี้
แม่สิกำลังหาอีกอยู่ แม่น
จ้า
แม่สิหาอาจสิเปลี่ยนตัวใหม่ก็บ่จักเพราะว่าตัวนี้ตัวแม่มักหั้นนะเพราะว่าแม่ตัดใส่ตัวแม่มักซื่อๆคือมันหลายตัวอยู่อย่างนี้มันเหลืออย่างละหาอยู่อย่างนี้
จ้า จ้า อืม จ้า
บนอันหลักสิบก็เหลือหาหลักหน่วยก็เหลือหา
จ้า
แม่ก็สิตัดอีกไปอีกอยู่
อืมแต่ว่าเน้นตัวใดค่ะแม่นี่
อันนี้นะ
85บ่
แม่นแม่มัก85แม่นะ
ล่าง ถ้าบนนะจ๊ะ
บนนี้แม่มัก64ล่ะ
64เนาะ สูตรแม่เพชร โอ้ปีนี้ยังบ่หลุดจากเที่ยอยู่เนาะ
บ่หลักร้อยบ่ทันได้หลุดจักเที่ย
อืม
ล่างนี่ก็บ่หลุดจักเที่ย
จ้า
แต่ว่าบนนี่อยากลงล่างอยู่
อืมเอาไปบนไปล่างก็ได้เนาะแม่เนาะบ่
บนเนี่ย กำลังหาอันนั้นอยู่นี่กำลังหา อันมันเอาไปตัดให้มันเหลือหน่อยนะ บนนะแต่ว่าล่างมันแล้วเลยล่ะ
อืม ตัดสิเหลือหน่อยกว่านี้แต่นี่ก็หน่อยอยู่เด้แม่หน่อยแล้วเด้นี่
อยากหาเที่ยได้ตัวใหม่เพิ่มมันสิหลายกว่าเก่า <laughs> มันสิหลายกว่าเก่าก็บ่จักแต่หมายถึงว่า
เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เป็นสูตรสถิติของแม่เพชรเข้าสู่งวดนะคะงวดที่แล้ว61เต็มๆนะคะ เอางวดนี้ตามต่อแม่เพชรเนาะค่ะ สูตรแม่น โอ้แม่มีหลายสูตรจับมาใส่กันแม่นค่ะ พี่น้อง ค่ะ